ผมร้อยตำรวจเอกชัยศักดิ์พิทักษ์รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพลวิสัย ช่วง เทศกาลสงกรานต์สภ.พลวิสัยร่วมกับ อบต.กุดบง ฝ่ายบรรเทาสาธารณภัย ตั้งจุดตรวจ จุดสกัด ลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ ตั้งแต่วันที่สิบ ถึงวันที่สิบ เจ็ด ช่วงนี้เป็นวันที่สองช่วงรถก็ เบาบางคนใช้รถใช้ถนนควรระมัดระวังการ ขับรถควรลด ช่วงที่มีชุมชนน่าจะลดครับให้คนที่มา ช่วงเทศกาลปีใหม่ เดินทางด้วยความปลอดภัย สวัสดิภาพทาง ชีวิตและทรัพย์สิน